ขอเชิญร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ห้าร้อยห้าสิบห้า กอง กองละ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เพื่อสมทบทุนบูรณะศาลาการประเรียน ณ วัดม่วง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา จองเป็นเจ้าภาพกองละ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ได้รับพระพุทธสมปรารถนาขนาด ห้า นิ้ว หนึ่ง องค์ และเหรียญสมปรารถนาหน้าพระพุทธ หลังหลวงพ่อเต็ม ยี่สิบ เหรียญ พิเศษ รับเหรียญเสมาเศรษฐีหลวงพ่อคูณ หนึ่ง องค์ ติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูถาวร วิริยาภรณ์ เจ้าอาวาส พระไพวัน จิตตคุตโต พระมหาอำนาจ ขันติโก นายประสงค์มนโมรา หรือที่ศาลาพระพุทธสมปรารถนา โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สี่
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดราชบำรุง ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันศุกร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบกับคณะลิเกดอกไม้มิ่งเมืองและภาพยนตร์ วันเสาร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบกับวงดนตรี ราชสีมาเพชรดาราพันธ์และภาพยนตร์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบกับมหกรรมคอนเสิร์ตมหากุศล พบกับวงคาราบาว มาริหัวหน้า และวงยูเทิร์น ณ สนาม แปดสิบ พรรษา ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป บัตรราคา สองร้อยถึงห้าร้อย บาท แผนกประชาสัมพันธ์โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า หก แปด หนึ่ง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เก้า สี่ ห้า ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษก พระกิ่งพุทธยันตี ณ บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมร่วมตักบาตรกับพระคณาจารย์ผู้มีบารมีธรรม ฟรี รับแจกวัตถุมงคลในงาน สามารถหาชมได้ตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วภาคอีสาน
สุดยอดวัตถุมงคลแห่งปีพุทธชยันตี รุ่นคูณเทพประธานพร ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ออกณวัดบ้านหานอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ขลังและศักดิ์สิทธิ์ จากการปลุกเสกสามวาระ วาระที่หนึ่งวันที่ห้าธันวาคม ณ วัดบ้านหานอำเภอด่านขุนทด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระเกจิดังนั่งปรกอธิษฐานจิตเก้ารูป วาระที่สองวันที่สิบห้าธันวาคม ณ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด เวลา เก้านาฬิกาสาม สิบเก้านาทีพระเกจิดังนั่งปรกอธิษฐานจิตห้ารูปและพิธีพุทธาภิเษกวาระที่สามวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีณวัดบ้านหานพระเกจิดังนั่งปรกอธิษฐานจิตเก้าสิบเก้ารูปรายได้จากการบูชาวัตถุมงคลรวมอานิสงส์ในการสร้างพระใหญ่พระพุทธเมตตาศรีทศพลยานด่านขุนทดสั่งจองวัตถุมงคลได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่ศูนย์พระเครื่องหนึ่งร้อยสามสิบหกแห่งทั่วประเทศและที่วัดบ้านหานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า และ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่ สาม แปด สาม เก้า เก้า
ขอเชิญร่วมสร้างพระอุโบสถหินอ่อนณวัดพายัพรุ่นคูณห้าห้าโดยพระท่านสุวัฒน์ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีประธานอำนวยการจัดสร้างเหรียญไข่ครึ่งองค์เหรียญอามเต็มองค์เหรียญเสมาเต็มองค์เหรียญโต๊ะหมู่รุ่นแรกพระบูชายืนพระบูชานั่งสมาธิหน้าตักห้านิ้วปลุกเสกโดยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ารับวัตถุมงคลยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นต้นไปติดต่อบูชาวัตถุมงคลได้ที่พระครูสิริศรีมาภรณ์วัดพายัพพระอารามหลวงโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด สาม สี่ สาม ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้า อาจารย์สมศักดิ์กมลเพชร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ หรือติดต่อที่ชมรมพระเครื่องเมืองเสมาศูนย์พระเครื่องเดอะมอลล์โคราชคุณป๋องโคราช ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สอง ห้า หนึ่ง และศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ ขอเชิญร่วมพิธีสวดทิพย์พระมนต์สะเดาะเคราะห์ข้ามปีในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเริ่มพิธีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปณพระพุทธสมปรารถนาวัดม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาต้อนรับปีชงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับผู้ใดที่เกิดปีกุลปีมะเสงปีขานปีวอกผู้ใดเสียบุตรทำแท้งขาดคู่การงานติดขัดเสริมดวงชะตาราศีพร้อมต้อนรับเทวดาประจำตัวเทวดาประจำวันเกิดต้อนรับโชคลาภผู้ใดไม่เกิดปีชงรวมเสริมดวงชะตาราศีเพิ่มพูนบารมี และผู้ใดเข้าร่วมพิธีรับวัตถุมงคลพญาเต่าเรือนฟรีเข้าร่วมพิธีฟรีติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดม่วงโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สี่ และ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หก เก้า เก้า เจ็ด เปิดตำนานเทพเจ้าเต่าเรือนแห่งภาคอีสาน หลวงปู่บุญถาถาวโร เกจิอาจารย์แห่งเมืองปทุมรัฐ เมืองบัวแก้วบัวแดง วัตถุประสงค์การสร้างเพื่อนำรายได้มอบให้หลวงปู่บุญทานำไปใช้พัฒนาเสนาสนะต่างๆภายในวัด และนำไปทำนุบำรุงพระศาสนาตามวัตถุประสงค์ของหลวงปู่ทา วัดสุนันทาราช บ้านสวนป่อ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด สั่งจองได้ที่อ้วนโคราช คลังพลาซ่า ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ หรือสอบถามได้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ
ขอเชิญร่วมทำบุญบูชาวัตถุมงคลล้ำค่าแห่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญเศรษฐีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดม่วง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วัตถุประสงค์เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ กุฏิสงฆ์ ศาลาการเปรียญ ภาวนาสถาน และเพื่อเป็นทุนการศึกษาของพระและสามเณร ออกแบบโดยเอาเหรียญของสามพระดังมาเป็นแม่แบบรวมเข้าด้วยกัน รูปลักษณ์ของเหรียญเสมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม รูปทรงเป็นหลวงพ่อสิงห์ วัดป่าสารวัน รูปองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ ปลุกเสกเดี่ยววาระที่หนึ่ง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วาระที่สอง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วาระที่สาม เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดบ้านไร่ และรับวัตถุมงคลในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สั่งจองได้ที่วัดม่วง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง สาม เก้า เก้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สี่ วัดปรก วัดแจ้งนอก ตลาดเมืองทอง ห้างกลางพลาซ่า ห้างเดอะมอลล์ และศูนย์รับจองทั่วประเทศ ขอเชิญร่วมทำบุญบูชาวัตถุมงคลล้ำค่าแห่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญเศรษฐีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดม่วง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วัตถุประสงค์เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ กุฏิสงฆ์ ศาลาการเปรียญ ภาวนาสถาน และเพื่อเป็นทุนการศึกษาของพระและสามเณร ออกแบบโดยเอาเหรียญของสามพระดังมาเป็นแม่แบบรวมเข้าด้วยกัน รูปลักษณ์ของเหรียญเสมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม รูปทรงเป็นหลวงพ่อสิงห์ วัดป่าสารวัน รูปองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ ปลุกเสกเดี่ยววาระที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วาระที่สอง วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่วัดม่วง สั่งจองได้ที่วัดม่วง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง สาม เก้า เก้า และ ศ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สี่ วัดปรก วัดแจ้งนอก ตลาดเมืองทอง ห้างคลังพลาซ่า ห้างเดอะมอลล์ และศูนย์รับจองทั่วประเทศ
ขอเชิญร่วมบูชาวัตถุมงคล เหรียญหล่อเสมาลายไทย เหรียญหล่อเทโบราณในพิธีรุ่นแรก ฝังตะกรุดทองคำ ณ มณฑลพิธีอุโบสถวัดปอแดง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จำนวนจัดสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ บูชาเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาท วัตถุประสงค์เพื่อหาปัจจัยสมทบกองทุนช่วยเหลือสงฆ์อาพาธ ติดต่อสอบถาม ศูนย์พระเครื่องโคราช โอสุริยันจันทรา ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หก บัณฑิตพระเครื่อง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด หก สี่ เก้า หก ศูนย์พระเครื่องกรุงเทพ ชานนท์พระเครื่อง ไอทีหลักสี่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สอง นรณัฐพระเครื่อง เซ็นทรัลบางนา ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า แอดบารมี ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า หก เจ็ด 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 สุภาตา ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปด ห้า สอง หก ศูนย์ กำเนิดใหม่ในประวัติศาสตร์สุดยอดวัตถุมงคล หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ฉลองพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รุ่น คูณพยุงมหาจักรพรรดิ จัดสร้างโดย วัดโป่งดินสอ ตำบลโคกกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วัตถุประสงค์ นำรายได้ไปก่อสร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทจำลอง และสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สี่ แปด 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 หนึ่ง สาม หก แปด และ ศูนย์ แปด สี่ แปด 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 หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด
สุดยอดวัตถุมงคล หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ออกณวัดถนนหักใหญ่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา รุ่นเจริญพร แปดสิบเก้า ปี เงินรายได้เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ในวัดถนนหักใหญ่ และสนับสนุนสภ.ด่านขุนทด ติดต่อสอบถามได้ที่วัดถนนหักใหญ่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ห้า สี่ สอง แปด ขอเชิญร่วมทำบุญบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อทองสุทธสีโล รุ่นที่สอง รุ่นบารมี วัดพระพุทธบาทเขายายหอม อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ วัตถุประสงค์เพื่อหารายได้จัดสร้างพระอุโบสถวัดพระพุทธบาทเขายายหอม อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ สนใจติดต่อบัณฑิตพระเครื่อง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด หก สี่ เก้า หก อาร์ตโคราช คลังพาซ่า ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด ห้า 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 หก เก้า โอสุริยันจันทราคลังพาซ่า ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หก อ้อมแดนไทยคลังพาซ่า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพงานเททองหล่อบรมครูหมอชีวโกมารภักษ์แพทย์ใหญ่ประจำตัวพระพุทธเจ้าตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีในวันเสาร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดม่วง อำเภอเมือง นครราชสีมา เปิดให้สาธุชนบำเพ็ญกุศล ไถ่ชีวิตโคกระบือ สะเดาะเคราะห์ ใส่บาตรพระประจำวัน ปิดทองพระพุทธปรารถนา พระเกจิอาจารย์ กลางคืนมีมหรสพพร้อมรับวัตถุมงคลฟรี สำหรับท่านผู้ใดที่สนใจบูชาวัตถุมงคล หลวงปู่ทวดรุ่นโภคทรัพย์ ปลุกเสกวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระพุทธปรารถนารุ่นไตรมาส ห้าสิบสาม เนื้อทองแดง เหรียญหมอชีวโกมารภักษ์ เครือเขาหลง ยันมหาเดินทางแคล้วคลาด สีพึ่งเมตตามหานิยม ไม้มงคล ห้า อย่าง ติดต่อได้ที่พระไพวันจิตตโปะ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สี่